การบริการที่เนี่ยดีขึ้นทุกครั้งดีขึ้นเรื่อยๆผมก็ได้รับความห่วงใยการกระทำที่อ่อนโยนคำพูดที่ให้กำลังใจผมก็บอกตัวเองว่าโชคดีที่ผมได้มาเจอบุคลากรที่ครบถ้วนที่นี่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาโรงพยาบาลนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่มาแอดมิดนะฮะแล้วก็แต่ละครั้งที่ผ่านไปเนี่ยห่างกันระยะเวลาประมาณ 2-3 ปี 3-4 ปีแต่ผมมีความรู้สึกว่าการบริการที่เนี่ยไม่ได้ด้อยลงนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงและมีความรู้สึกว่าดีขึ้นทุกครั้งดีขึ้นเรื่อยๆการรักษาครั้งนี้ตั้งแต่วันแรกที่มานะฮะด้วยความกระชับฉับไวของการตรวจรักษาของการเอ็กซเรย์นะฮะของการวินิจฉัยรวดเร็วมากผมได้รับการผ่าตัดภายในระยะเวลาอันสั้นจากท่านอาจารย์นายแพทย์ไพโรจน์นะฮะซึ่งขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้และหลังจากที่กลับมาพักฟื้นก็ได้รับการดูแลที่ดีนะฮะจากทีมพยาบาลจากบุคลากรของวอร์ดนะฮะผมก็เคยพูดเล่นว่าโอ้เจ้าหน้าที่ที่นี่ไวมากจริงๆนะฮะหัวเตียงมีที่ให้กดออดเนี่ยอย่าได้กดเชียว10 วินาทีนี้มาถึงแล้วซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีคนใกล้ชิดเราอ่ะเขาพร้อมทันทีนะน้องๆพยาบาลมาดูแลอะไรเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้มาทำแค่หน้าที่ให้ดีที่สุดแต่น้องเขามาด้วยความเตรียมพร้อมนะฮะของการใช้ความรู้ความสามารถในวิชาชีพอย่างกระตือรือร้นและมาทำซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีผลมากกว่าคำว่าหน้าที่ที่ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าคนไข้ได้เป็นฝ่ายได้ประโยชน์นะครับอย่างเช่นตัวผมเองผมก็ได้รับรู้สึกได้รับความห่วงใยนะได้รับความเมตตาการกระทำที่อ่อนโยนคำพูดที่ให้กำลังใจ ในวงการแพทย์แล้วคำว่าหมอเนี่ยจะย่อมาจากคำสามคำว่าห่วงใยเมตตาเอื้ออาทรนะที่เนี่ยมีครบไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นบุคลากรมี3คำนี้ครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะสำหรับการที่จะเป็นบุคลากรที่ดีแล้วก็ผมก็บอกตัวเองว่าโชคดีที่ผมได้มาเจอบุคลากรที่ครบถ้วนที่นี่นะผมพูดด้วยความจริงใจนะครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณบุคลากรตั้งแต่อาจารย์นายแพทย์ไพโรจน์แล้วก็คุณหมอที่มาลาวอร์ดทุกวันนะแล้วก็บุคลากร พยาบาลแม้กระทั่งบุคลากรโภชนาการครบถ้วนทุกอย่างนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับขอบคุณครับ